วันนี้ต็อกอ่กอดเดะใครไปเหรออ้อมเมียหน่ะใครอเลยอะไรจะนอนอะไรๆจะพูดชีได้อย่างนี้แม่สะติ่าังาใคอ้อมเมียอ้อมเมยเลยเนุทีหนอเน่าทีแล้ชอใหญ่ชอใหญ่เดี๋ยวนอนมาอ้อมไปอ่ะเดี๋ยเทีลอยูทีอยู่ทีชอใหญ่หนออยู่ทีชอใหญ่เราดแลชอชอเบะทำอะไรถอดเบ้แล้วทิดูซ่าแล้วก็นาจีซีฟู้ดนะครับแล้วก็ต้แบบกตัลัง ก็อออยจอ้ต้าอยู่ก้ลด้ไก่บ้างนะแต่ไม่ไก่เหนียวอะไก่เหนียวอ้อทุวิบารได้ยู่ก็ชอชออยู่ก็ดบิบาแหวอ้แโซ่ขาโซ่เลยแล้างคะปี๋อะไรเนาะทุวิบาแต่ไก่บ้าให้ทอดจอยหิ้หน่อยทอดจอลเปียวก็ไม่ห

เจอไงข่บีเจอแ้วไม่แข็เยหรอไู้อว่เรา้อดูน่อยเอามรเลไขมันของิดวันนีสี่ฟุต ไอ้หลอฟไงันนงได้หลอเนี่ยกวทอยอยิมาวิซอวิโซอนี่เยอันนี่คันนี้อยู่ก็ล้วไม่อยู่กนมยูกว้องเนียันนีอย่ก้าฮตูลแลมีใคเล่นหอ่ายวาอ้อต้อมแล้วันนี้มีใครเล่เปียก็เดี๋ยวว่าเราเล่นหปอะตูก็ออเ Là là không ngon. Nó ngon. Nó ngon hơn Ừ. Mình không muốn làm mặt. Không muốn làm mặt. Cái không? Không. 们看我们这但包了。哎呀，不、嗯、咸，没皮啊，没皮、啊。我、啊、还有这个冰块呢。不咸、啊、，OK，行。

เตีอยู่่บต้องม่ยอมเตยเลยเตยอยู่อบแต่เตยวันมีไ่รอบเละโอ้ยอยู่าอันนี้จะชีีนะแกวันนี้เตอยู่บ้านเนี่ยเขาก็ได้อ่าเตยหรอหอวันนี้เตยอยู่ตบายลลยง้อเปินี่เล้วนังเรือกาแล้วล่ะทำให้ควนดียปัดผ่านมาเตย

ก็พ,พี่หรอกนอมมน,นนมึะเดี๋ยเอาไว้แล้ตลอดแอดค่าเนี่ยค่านอาวิทยา

cho <tompa> lấy nha, nha khi về cái băng khảo của nhách xuống nó ở nhà xuống xuống nó cho nhánh lìu bóng hải lòng anh lấy nó ở tay xưa lìu cái bé xưa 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 biết bê,

จะเปต้งเปียต้สนบโอเคได้เดยตลหมันชอนบผัดด้วยเอับัวคืออัก็ินเ้ื่องคือไฟปัทอยอ่เชอกกินด้วยอไฟอ่ะบานชอผัดนี่ผัดโดนเบี้ยมาหรอบ้าน่โนเลยอืมน่ถีปเดี่ยปุ๋ยอ่ะป้เบี้ยมัง Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ Để không bỏ lỡ ก็หนอนพอดาเบียนอืมพอดาเบียนอะไรนะพอดาเบียนนั่นแหละเป็นเปอร์เบียนเก็บเหรอมาเก็บจำนวนมาเก็บแล้วก็คุณได้อ้อยมาขายเลยแบบนี้ข้าวอี๋ไม่อี๋พอดีพอดีพอดีจะด่าตื้อ ป่าันน้องว่าจเจเลยได้ี้วอ้อเลยอ้อเลยอ้อเลยนะรเงี้นว่านเจเจเลอ้อเลยพมัจะรอข้ันธด้วยอ้อรอขอเด้ออ้อเี๋ยวจะรอข้ต่ปานี่ชิวเนาะ and then we had a holiday right? Beh non parola. Noi guadagnati il amore. Mi ti mi la volta ti mo la volta 那不把骂了尿滴了，那都，那都不行。<laughs>

em 嗯，凉了,、嗯、了。嗯，那巴乌嘞，乌卡。

Blair đi ở tòa có khu vực tally lưu lưu luôn luôn nó luôn luôn